ถ้าคนที่ทำงานทั่วไปเป็นการทำงานที่อยู่ในห้องทำงาน ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความปวดเนี่ยแหละค่ะ ปวดข้อบ่าไหล่นะคะ ปวดไปหมด ปวดไปทั้งตัวอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้คืออันที่เจอได้บ่อยมากที่สุด แต่ว่าเราก็ต้องมองหาว่าอาการปวดที่ว่านี้ เป็นเพียงแค่เรื่องของกล้ามเนื้อจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีสาเหตุจากเรื่องของหมอนรองกระดูก เพื่อที่เราจะได้รักษาได้อย่างถูกต้องได้ตรงจุดมากขึ้น ปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของ คนที่จะเกิดโรคปวดต่างๆนะคะ ก็หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานของเรามากกว่านะคะ ถ้าเราอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานๆ และสะสมเป็นเวลาหลายๆปี เราก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะการบาดเจ็บที่สูงมากขึ้นนะคะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของความเครียดในการทำงานนะคะ ในส่วนของอายุก็เป็นธรรมชาตินะคะ อายุที่มากขึ้นนะคะ ร่างกายเราก็จะเสื่อมได้ง่ายขึ้น การซ่อมแซมร่างกายต่างๆ มันก็จะ ช้าลงประสิทธิภาพลดลง มันก็จะทำให้เรามีอาการที่จะปวดเมื่อย หรือว่ามีการบาดเจ็บที่ง่ายขึ้นนะคะ ดีที่สุดเลยก็การปรับเรื่องของการพักการทำงานนะคะ ควรจะเปลี่ยนอิริยาบถทุกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะแนะนำในเรื่องของการทำท่ายืดเหยียดนะคะ หรือว่าท่าบริหารเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณข้อบ่าไหล่หลังนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่ได้ต้องแบบลุกจากโต๊ะทำงาน หรือว่าต้องไปไกลจากโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณช่วงหัวไหล่นะคะ เราก็จะใช้การเหยียดแขนให้สุดนะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นตรงนะคะ เหยียดข้อศอกตรง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ยกแขนขึ้นแนบหู ยืดค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาที แล้วก็ลดแขนลงนะคะ ทำซ้ำประมาณ 3-5 ครั้ง ต่อไปนะคะก็เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อบ่านะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นคอนะคะ ให้นั่งตรงนะคะ แขนข้างนึงไพล่หลังไว้นะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะคะ จับที่ศีรษะ ค่อยๆเอียงศีรษะไปฝั่งตรงข้าม กับแขนที่ไพล่หลัง ยืดค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาทีเหมือนกัน แล้วก็ทำซ้ำ 3-5 ครั้ง ท่าถัดไปนะคะเป็นท่าที่เน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนนะคะ เพื่อลดอาการปวดบริเวณเส้นเอ็นข้อศอก หรือว่าภาวะผังผืดกดทับเส้นประสาทที่บริเวณข้อมือนะคะ ก็จะเป็นการเหยียดศอกตรง เหยียดแขนตรงนะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณกระดูกฝ่ามือนะคะ แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัวนะคะ ทั้งในท่าที่เราหงายมือแล้วก็ในท่าคว่ำมือลงนะคะ ท่าต่อไปนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะได้ยืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกไปด้วยนะคะ ก็คือการทำท่าหนีบสะบักนะคะ ให้ตั้งข้อศอกแนบลำตัวนะคะ แล้วก็ให้หนีบสะบักทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ แล้วก็หนีบเกร็งค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาที แล้วก็ผ่อนคลาย ท่าต่อไปนะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวนะคะ ให้นั่งตัวตรงแล้วก็ขยับก้นนะคะ มาประมาณครึ่งเบาะแล้วก็ให้บิดลำตัวนะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยจับที่พนักพิงเก้าอี้ แล้วก็ให้ยืดค้างไว้ 5-10 วินาทีค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายกลับมานั่งตรง ให้ทำซ้ำข้างเดิม 3-5 รอบนะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนข้าง ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่ายืดบริเวณหลังล่าง แล้วก็ต้นขาด้านหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ให้ขยับก้นนะคะ มาที่ประมาณครึ่งเก้าอี้นะคะ แล้วก็เหยียดขาข้างนึง ให้เหยียดตรงวางส้นเท้าไว้กับพื้นนะคะ ค่อยๆยืดลำตัวตรง แล้วพับข้อสะโพก พับตัวลงค่ะ จากการพับข้อสะโพกเนาะ ระวังไม่ให้ก้มหลังนะคะ ให้พยายามเหยียดลำตัวให้ตรง ค่อยๆเลื่อนมือไปแตะที่ปลายเท้านะคะ แต่ว่าถ้าใครไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ค้างไว้ใน ระยะที่เรารู้สึกตึงนะคะ ท่าที่เราแนะนำไปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลายท่ามากๆนะคะ ก็ทุกท่านอาจจะตกใจว่าโอ้ต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะคะ จริงๆก็อาจจะให้เลือกนะคะ ในทุกๆครึ่งถึง1ชั่วโมง ก็แนะนำให้เลือก3ท่านะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในระหว่างวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำรวดเดียวทั้งหมดนะคะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากการทำงานนะคะ สามารถมาปรึกษาได้ที่ฝ่ายเวชศาสตร์ฟื้นฟู อาคารภปรชั้น 2 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ